สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องชีวิตและสิ่งแวดล้อมเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงนะคะ สิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ เราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และแนวทางการอนุรักษ์ฟื้นฟู เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของเราอย่างมีคุณภาพนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งปรากฏระหว่างบ้านกับโรงเรียน ตัวชี้วัดส 5.1 ป 2/1 ระบุสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และ ที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งปรากฏระหว่างบ้านกับโรงเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของสิ่งแวดล้อม เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจความหมายและบทบาทของผู้ซื้อและผู้ขาย และเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย นี่นะคะ เรามาดูกันค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภท เรามาดูประเภทแรกกันก่อนนะคะ ประเภทแรกก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น น้ำ ดิน หิน แร่ อากาศ แสงแดด เมฆ ต้นไม้ สัตว์ป่า สิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะ ล้วนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ เช่น เราหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป เราบริโภคอาหารที่เป็นพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ จากในรูป ดวงอาทิตย์ น้ำ ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง นิดนึงนะคะ น้ำค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ น้ำตก น้ำตก น้ำทะเล น้ำที่เราใช้ชำระร่างกายต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปดินค่ะ ดิน ดินก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดินก็จะมีหลายประเภทเหมือนกันนะคะ ดินร่วน ดินทราย ต่อไปหิน หินก็จะมีหลาย ประเภทนะคะ ประเภทของหินนะลูกนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เห็นไหมมีหลายสีด้วย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหมดเลยนะคะ ต่อไปต้นไม้ค่ะต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ต่างๆที่สวยๆนี่แหละค่ะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะลูกนะ ต่อไปสัตว์ป่าค่ะตัวอย่างเช่นเสือ สิงโต แพะแกะม้าวัวควายเนี่ย เป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหมดเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเช่นบ้านอาคารสถานที่ถนนรถยนต์สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านในโรงเรียนสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เกิดจากมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันหรือใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตเช่นบ้านเรือนใช้เป็นที่พักอาศัย อาคารเรียนใช้เป็นที่เรียนหนังสือรถยนต์ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะ อาจจะเป็นวัด โรงเรียนตึกสูงๆแบบนี้ค่ะรถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย มาดูค่ะบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่ใช้ดินหิน มาสร้างให้เป็นบ้านหลังนี้นะคะไฟสีส้มสีขาวเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปถนนค่ะเวลาเราเดินทางนะคะไปไหนเราก็ใช้ถนนในการเดินทางใช่ไหมคะเป็นเลนซ้ายเลนขวาหรือบางถนนก็มีเกาะกลาง ที่เป็นหญ้าตรงกลางอะค่ะ ต่อไปรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน รถตู้ อะไรคะเครื่องบินอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้มนุษย์เรา ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะในเรื่อง สิ่งแวดล้อมที่ปรากฏระหว่างบ้านกับโรงเรียนนักเรียนก็สามารถเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะว่า สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างเช่นน้ำดิน อะไรคะ แสงแดดอากาศ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นถนนบ้านอะไรคะอาคาร เครื่องบิน รถ นี่คือมนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ครูขวัญจะให้เรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่111เปิดกลับไปนิดนึงนะคะเรามาดูค่ะนักเรียนบอกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากภาพในหน้านี้นะคะแล้วก็เขียนจะมีทั้งหมด5ข้อนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือหน้าที่112และหน้าที่113ได้เลยนะคะ ทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ